ครับสวัสดีครับเอกนะครับ เอกล้อโตนะครับนี่จะมาคาบูตัวที่2ครับที่ลูกค้าจะสั่งเป็นกอง ฮาร์เลย์แท้นะครับ นี่ผมจะมีตัวนี้นะครับ103 ปีนะครับของฮาร์เลย์นะครับ มาทำการจูนเรียบร้อยนะครับนะคุณตามนี้นะครับ นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้ เราจะทำขายึดนะครับ แล้วจะออกไปขับ test นะครับอันนี้ก็ทำการจูนเรียบร้อยก่อน มาตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับให้มันเบาวันนี้ก็ หมุนลงนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับจะทำการขับไปขับ test นะครับตัวของตัวนี้นะครับ ครับก็ไปขับมานะครับก็กลับมา test ดูสีหัวเทียนนะครับผม ก็เร็วๆเลยนะครับก็ยังไม่ได้ถอดเลยนะครับก็ ออกมาก็ เพื่อจะมาดูสีหัวเทียนเลยนะครับ ว่าสีหัวเทียนจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ก็ยังไม่ ได้เห็นเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวจะเปิดดูเลยครับ ถ้าสวยก็ไม่ต้องขับโอเคเลยครับ สวยงามครับผมดูสีหัวเทียนนะครับสูบหน้านะครับ มาดูสูบหลังกัน เดี๋ยวเป็นกองเปลือยนะไอ้กองแต่งนะครับกองฮาร์เลย์แท้นะครับ เป็นคาบูเดี่ยวฮาร์เลย์นะครับ steed 400นะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ ให้เป็นกอง ฮาร์เลย์แท้นะครับ กันน้ำได้นะครับ ก็ทำการ จูนให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะ test ก่อนนะครับขับ test ทุกชุดนะครับ ถ้าสั่งกับเราเราจะ ขับ test นะครับ เพื่อจะได้ 100%นะครับ โอเคครับผม แห้งๆนะครับ โอเคเลยครับสูบหน้าสูบหลังครับเอาไปขับยาวๆได้เลยครับ อย่างนี้หัวเทียนไม่มีบอร์ดแน่นอน ก็สั่งเรามาเราจะทำการ test นะครับ แล้วก็ขับแบบนี้ทุกชุดนะครับ เราจะไม่มีการนั่งเทียนทำนะครับ เราจะต้องขับ test กับรถทุกคันนะครับ สั่งมาได้ครับ600หรือ400นะครับ เรามีรถ อยู่ที่ร้านนะครับ400และ600ก็จะขึ้น คาบูกับรถคันรุ่นนั้นๆเลยนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ